ป้าเดือนหัวอยู่จุกจักงักงักงักอยู่ <laughs> โอ้ย ยังมันฉลาดเว้าหยังน้อ ว่าซั่นดอก <laughs> นายด่าว่าไปเที่ยวสวนสัตว์ โอ้ วันนี้อารมณ์ดีไปเที่ยวสวนสัตว์แต่เช้าเลยว่าซั่น บ่ได้แต่มันโดนเขาด่า <laughs> ยังอารมณ์ดีเสยอยู่ โอ้ย ป้าเดือนก็ <laughs> บ่เข้าใจ <laughs> แต่ลาวยังมันใส่อันคำเว้าดีอุบาทว์ให้ ป้าเดือนยังคิดอยากหัวอยู่ ลาวก็ออกไปแล้วล่ะว่า ออกไปหลายปีแล้วล่ะ <laughs> วันนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์แต่เช้าเลยว่าติ มื้อใดก็อันนั่น ถ้าลางมื้อก็เว้าอิหยังแหน่ให้ป้าเดือนฟัง ป้าเดือนเลยคิดอยากหัว โอ้ย ใช้คำเว้าเก่งอุบาทว์ให้ พลิกแพลงคำเว้าเก่งให้ โอ้ย บัวบ่ซ้ำน้ำบ่ขุ่นแท้น้อ ว่าซั่นดอกว่า เว้าดีอุบาทว์ให้ ทางป้าเดือนฟังบ่ฮู้เรื่องครับ มิดจีรี มิดซีรี บ่ฮู้เรื่องเดียงสา <laughs> โอ้ย ยังบ่ฮู้จักแฮงเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณสุชาติเอ้ย อากาศอยู่กรุงเทพฯก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ป้าเดือนเฮ็ดเรียวก็ผ่านเนาะ เฮ็ดเรียวก็ผ่านเนาะ ได้ไปจักเหรียญแล้วบ่นี่ ทำเรียวผ่านแล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจอยู่เด้อ ผ่านทางเรียว ได้สองแบบฟอร์มแล้ว แต่กี้เห็นแต่เขาเจ้า แต่ว่ายูทูบมันผ่านช่องนี้บ่ทันผ่านอยู่ช่องนี้ ไปแน่เนาะ สวัสดีค่ะ คุณเต็ม ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณเต็ม สวัสดีคุณเต็ม คุณเต็มก็ทักทายคุณสุชาติเด้อค่ะ ป้าเดือนการบอกข่าวดี ป้าเดือนผ่านเรียวแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็มีตั้งแต่สิเฮ็ดอัน เอาเงิน เอาเหรียญ เอาหยังล่ะบัดนี้ ผ่านเรียวแล้ว เฮ็ดคลิปสั้นคลิปยาว ภาพนิ่ง ภาพบ่นิ่งลงไปแล้วบัดนี้ พี่หยังเนาะ ลืมแล้ว โอ้ย พี่ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้ซุเดือนซุเดือนพะนะ ป้าเดือนก็เฮ็ดมาแต่โดนแล้วเด้ เรียวก็ได้ เฮ็ดมาแต่ปี พ.ศ. บัดนี้โทรศัพท์ก็พัง เดี๋ยวเน็ตก็เบิด อันนั้นก็เบิด อันนี้ก็เบิด เฮ็ดแบบอย่างล้มลุกคลุกคลาน เกี่ยวกับอันนี้ล่ะ เฮา อิหยังอะ โอ้ย ตัวหนังสือน้อย โอ้ ป้าเดือนอยู่จังหวัดอุดรตั๊ว ป้าเดือนอยู่จังหวัดอุดร อำเภอหยัง จังหวัดอุดรธานี คันมาแต่ขอนแก่นก็ไปทางห้วยเกิ้งน่ะ ป้าเดือนออกเข้าไปห้วยเกิ้งก็ไปคราวเดียวก็ไปฮอดบ้านป้าเดือน ป้าเดือนอยู่บ้านโคกกลางแสงสว่าง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดร สมัยแต่ป้าเดือนเรียนหนังสืออยู่พุ้นน่ะ ออกข้อสอบน่ะ นายจำลอง ศรีเมือง เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดร สมัยแต่กี้ป้าเดือนยังจำได้อยู่ ตั้งแต่ก่อนนี่ อำเภอหนองแสงบ่มีเด้ เป็นอำเภอกุมภวาปี ตำบลปะโค สมัยแต่ก่อนป้าเดือนเป็นเด็กน้อย ป้าเดือนได้ใช้ บัดนี้เขาเจ้าเลยมาขยายอำเภอ มาขยายอันนั้น เพราะว่าอำเภอกุมภวาปีมันใหญ่เนาะ เขาเจ้าเลยแยกจากกัน อำเภอกุมภวาปีมาเป็นอำเภอหนองแสง ป้าเดือนก็เลยได้อยู่อำเภอหนองแสง เขตเทศบาลอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดร พี่น้อง แต่ว่าป้าเดือนถึงมาได้ผัวอยู่ลพบุรี ได้สามีมาอยู่ลพบุรี มาอยู่ลพบุรีตั้งแต่ได้ผัวแต่อายุ 18 ปี พอได้ผัวอายุ 18 ปี ป้าเดือนก็มาใช้ชีวิตอยู่ลพบุรีเลย มาอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่ลพบุรีเลยบัดนี้ ก็ไปๆ มาๆ เอา